สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาทำวุ้นเส้นหมูสับไข่น้ำกันนะคะ เดี๋ยวขอตีไข่ก่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เราตีไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเจียวไข่กันเลยค่ะ จะทำไข่น้ำวุ้นเส้นนะคะ จะทำไข่น้ำวุ้นเส้นนะคะ เราชอบไข่หนาๆ เราทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ เรามาตัดไข่ให้เป็นชิ้นๆเลยค่ะ ตัดให้เป็นชิ้นนะคะ หลังจากที่เราตัดไข่เป็นชิ้นไข่ชิ้นมันแล้วนะคะ เราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ยายวินก็ทำไม่มากนะคะ ของที่ทำนี่จะอย่างละถ้วยอย่างละจานนะคะ จะไม่ทำมากนะคะกับข้าว มาค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เรามาใส่หมูกัน ใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหมูสุกแล้วมา หมูเราเสร็จแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วปรุงรสเลย ชิมรสกันค่ะ เราปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟมาค่ะเพื่อนๆ ไข่น้ำวุ้นเส้นของเรา ไข่น้ำวุ้นเส้นหมูสับของเราได้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ไข่น้ำหมูสับใส่วุ้นเส้นนะคะจะขอจบคลิปแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ